สวัสดีค่ะ มาพบกับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์โรงเรียนบ้านพรุหวานะคะ กับ Kruna อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้นะคะครูจะมาส่งงานให้นักเรียนดูว่ามีวิธีการอย่างไรนะคะ คลิปก่อนได้อธิบายแล้วนะคะ แต่รอบนี้จะขอทำเป็นคลิปส่งงานอย่างเดียวนะคะนะะครูไปที่โน้ตเสร็จแล้วครูก็จะกดที่ลิงก์นะที่ครูแขวนไว้ เสร็จแล้วนะคะ ครูก็ ไปที่เมนูแล้วก็ไปที่ส่งงานใต้คำว่าวิทยาศาสตร์ป หก นะคะ อ่ะส่งงานไปที่วันนี้ครูจะส่งงานออของนักเรียนชั้นป สอง นะคะที่ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ อ่ะไปที่ส่งงานป สอง นะคะ อ่ะแล้วครูก็จะใส่วันที่ แล้วครูก็มาเลือกชั้น นะคะ แล้วมาเลือกชื่อนักเรียนนะคะ ที่ส่งงานมาในไลน์ส่วนตัว เนื่องจากว่าบางคนอาจจะมีจะมี ความยากลำบากในในในหลายๆด้านนะคะก็เลยส่งส่วนตัวมาให้ครูครูก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครูกรอกลิงก์ให้นะคะคือการที่เราส่งผ่านทางทาง ฟอร์มนี้คือมันการตกหล่นนะคะเวลาครูตรวจก็จะหา จะหาง่ายตรวจง่ายนะเช็คว่าคนไหนส่งไม่ส่งง่ายนะคะนะ อ่าแต่ถ้าคนไหนทำไม่ได้ทำไม่ถูกหรืออย่างไรนะคะช่วงแรกๆนี้ก็ส่งมาส่วนตัวไลน์ส่วนตัวครูก่อนก็ได้เดี๋ยวครูกรอกให้นะคะ อ่ะอัปโหลดกัน อ่ะเพิ่มอัปโหลด อ่ะเสร็จแล้วส่งได้เลย โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับของสุกัญญานะคะ โอเคแค่นี้เองง่ายๆนะคะนะอ่ะฝากไว้นิดนึงเราลองศึกษานะนักเรียนศึกษาดูแล้วถ้าว่าทำไม่ได้ยังไงก็ทักมาหาคุณครูได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ